Toyota Corolla Altis นะครับเขามาใหม่ครับตัวนี้ 1.8 ตัว G นะครับบอกเลยว่าออกใหม่ป้ายแดงเกือบล้านนะครับตอนรุ่นเขารถคันนี้ผมบอกเลยว่ารุ่นเขานะครับตอนออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยเกือบล้านนะครับและบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับตัวนี้เป็นอัลติสที่บอกเลยว่าเครื่องอึดถึกทนมากๆนะครับบอกเลยว่ารถปี 14 นะครับคันนี้ใครที่ใช้สายรถโตโยต้าอัลติสจะรู้เลยว่ารถมันทนมากนะครับและตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับออปชั่นให้มาครบเรียกว่าคุ้มสุดๆนะครับและผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 6,000 กว่านะครับรถสีขาวสภาพเดิมสวยแบบนี้ออปชั่นครบมากกุญแจ2ดอก keyless แบบนี้ของแท้ด้วยนะครับได้ของแท้2ดอกเลยและไปบอกเลยว่าผ่อนแค่ 6,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับจะซื้อสดก็ได้ฟรีดาวน์ก็ได้ครับคันนี้รถสวยรถเดิมสีขาวออปชั่นครบมากนะครับเดี๋ยวพาดูกันนะบอกเลยคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันด้านในนะครับดีไซน์สวยๆนะครับและผมบอกเลยว่าคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะครับมีคันเดียวเท่านั้นที่ได้ราคาดีๆแค่ 339,000 และไม่ได้เยอะนะครับไปมี2คันมีสีขาวและสีดำถ้าสีดำเนี่ยมาจากวัน 200,000 โลราคาอยู่ 319,000 นะครับคันนี้ปี 14 ราคาแค่ 339,000 บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้ติดต่อหาเป้เลยนะครับเบอร์ตรง 094 789 4848 ครับ add ไลน์หาเป้ได้เลยนะครับที่เพชรยนต์เนาะขายรถอัลติสเนี่ยมากกว่า400 คันนะครับ รถสวยรถเดิมคัดเกรดต้องที่นี่ครับเป้คัดมาให้นะครับเป้ตรวจรถให้ทุกอย่างครับดูแลแบบละเอียดยิบทุกจุดใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับอยากจะสวยติดต่อหาเป้เลยนะครับเบอร์โดยตรงนะครับ 094 789 4848 ครับ หรือ add ไลน์ดีนะครับ PAE_DIMOND ครับพร้อมให้ข้อมูลนะครับพร้อมตอบ 24 ชั่วโมงนะครับ add ไลน์หาเป้ได้เลยนะครับเป้เพชรยนต์ครับเป้เป็นวิศวะฝ่ายขายนะครับด้านรถมือสองนะครับรถรุ่นไหน ถามได้หมดนะครับตอบได้หมดนะครับรู้ลึกรู้จริงเรื่องรถครับมาเดี๋ยวมาดูกันคันนี้นะครับรถปี 14 นะครับเจ้าของเก่าเป็นรถบ้านนะครับต่อประกันชั้น1ด้วยนะครับเจ้าของเก่าต่อของธนชาตินะครับคันนี้ก็เรียกว่าเราซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีเล่มพร้อมโอน ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ กดปลดล็อกปุ๊บกระจกกลางออโต้กดล็อก ปุ๊บมันก็พับให้ออโต้แบบนี้ครับมาดูกันชมหน้าชมตานะครับไฟหน้า multi-reflector สวยสเกิร์ตรอบคันมีไฟตัดหมอกให้พร้อมกระจังหน้าเป็น3ชั้นโครเมียมสวยๆแบบนี้ครับ ซ้ายขวาสภาพเดิมนะครับตัวนี้ผมบอกเลยนะยึดเกาะถนนดีมากนะครับขับ104 105สบายนะครับคันนี้เรียกว่ารถเนี่ยผมบอกเลยนะสภาพคือเดี๋ยวล้างสปาขัดสีให้นะครับ3วันไอ้4วันประมาณ3 ถึง 4วันรับรถได้เลยนะครับและก็บอกเลยว่า ถ้าอยากได้รถใช้แบบว่าด่วนๆนะโทรหาเป้เลยนะครับเดี๋ยวเป้ทำอนุมัติให้ภายใน1ชั่วโมงได้รถเลยนะครับมีอนุมัติแบบว่าฟาสต์ด่วนให้ด้วยนะครับส่วนมงแม็กต่างๆนะครับได้สี two-tone แบบนี้ครับสีเทาปัดเงาระบบเบรก ABS ล้อหน้าดิสเบรกยางเปลี่ยนมาให้แล้วปี 23 ครับ ดอกยางใหม่ๆนี่ครับปี 23 ยางโยโกฮาม่ายางเกรดนี้บอกเลยว่าก็แพงเลยนะครับเปลี่ยนให้แล้วคุ้มมากใครซื้อนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ นี่ครับดอกหนาเป็นนิ้วแบบนี้นะครับสภาพสวยเดิมระบบเบรก ABS นะครับถ้าซื้อไปใช้นะครับผมบอกเลยนะ1เลยครับประหยัดน้ำมัน2ไม่จุกจิกนะครับเหมาะกับผู้หญิงผู้ชายซื้อให้แม่บ้านพ่อบ้านใช้นะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีความรู้เรื่องรถเยอะนะครับไม่ต้องการดูแลเยอะ ไม่ต้องไปใส่ใจกับมันเยอะซื้อไปจ่ายตลาดได้สบายคันนี้ตอบโจทย์นะครับส่งลูกส่งหลานต่างๆนี่แหละครับตอบโจทย์นะครับ ก็เป็นรถคันหนึ่งที่บอกเลยนะทุกบ้านควรมีนะครับสีขาวนวลสภาพแบบนี้ นะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับคันนี้มีคันเดียวนะ 339,000นะครับผ่อน 6,000 กว่าบาท ท้ายเดิมสภาพสวยไฟท้ายแบบประดับซามูไรมีกล้องถอยกล้องหลังให้พร้อมนะครับ กล้องถอยกล้องหลังมีให้พร้อมนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 1,800 ด้วยนะไม่ใช่เครื่อง 1,600 นะครับก็จะแรงกว่านะครับฝาท้ายเปิดได้จากรีโมทนะครับ และก็มีกล้องหลังให้แบบนี้ครับกล้องหลังมีให้นะครับกล้องถอยนะ ส่วนฝาท้ายนะครับเป็นไฟฟ้านะเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ด้านในเนี่ยบอกเลยว่าอาทิตย์บอกออกแบบมาเรื่องความกว้างครับกว้างมากๆนะครับ400กว่าลิตรนะครับใส่ถุงกอล์ฟได้2ใบใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลยนะครับ ก็บอกเลยว่าลูกถ้ามีลูกแล้วของเยอะเงี้ยบอกเลยอาทิตย์ตอบโจทย์นะครับตัวถังบอดี้ทุกอย่างเดิมนะครับสภาพสวยงามซีลเดิมแบบนี้ครับ สภาพเดิมทั้งหมดนะครับนี่คือสภาพรถที่ยังไม่ได้ล้างเลยทั้งสิ้นนะครับตะเข็บรอยต่อครับเป้ท้ายดูเลยเห็นไหมไม่เดิมไม่ดีไม่ขายครับนี่ต้องเดิมแบบนี้ทุกคันนะครับรถทุกคันต้องเดิมเกรด A ครับเราส่งรถเข้าประกวดทุกปีนะครับและได้รางวัลทุกปีด้วยนะครับไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้หรอกครับ25 ปีที่อยู่มาครับเท่ากับอายุลูกสาวบอสเลยนะครับก็ เราจะรักษามาตรฐานไว้เท่านั้นนะครับต้องเป็นเกรด A รถเดิมรถดีเท่านั้นเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าและหมอกมีมาให้ครบนะครับ แล้วก็คันนี้ผมบอกเลยนะสีขาวนวลๆแบบนี้มันมีแค่คันเดียวนะครับ มาคันนี้ให้ดูรอบคันแล้วนะครับว่ารถมันเดิมจริงๆแล้วโครงหลังคาเดิมนะครับ คันนี้เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างนะครับด้านในคันนี้ได้พรมสีแดงนะครับถ้าไม่ชอบบอกได้เดี๋ยวเอาพรม 3D ออกให้นะพรม 3D สีแดงเดี๋ยวออกให้นะครับเบาะหนังสภาพเดิมๆเลยนะครับเบาะหนังเนี่ยตัวนี้นะครับรุ่นพิเศษเนาะมันจะมีนี่ครับตรงกลางพนักพิงแขนมีให้ด้วยซึ่งปกติไม่มีนะเหมือนแคมรี่เลยนะครับมีให้ครบๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับมันมีม่านบังแดดให้ด้วยนะครับซึ่งปกติถ้าไม่ใช่รุ่นพิเศษไม่มีให้นะอาทิตย์นะครับไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยครับม่านบังแดดมีให้ครบครับและยังไม่พออีกนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันแบบจิ๊บๆนะยังมีอีกครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าเดี๋ยวพาดูด้านหน้านะครับ โครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับ นี่แกะให้ดูไม่เดิมได้ไงครับเป้คัดมาให้แล้วอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นอาร์คเดิมเห็นไหมเป็นอาร์คเดิมๆแบบนี้ รถสวยรถเดิมนะครับ แล้วก็สมัยที่คีเดตมีมาให้นะครับ แต่ล็อกแต่เปิดมีให้ครบแบบนี้เห็นไหมแต่อีกทีนึง ปึ๊บเปิดให้อย่างนี้ออโต้นะครับ ไมกริปสภาพสวยงามนะครับเบาะหนังได้ไฟฟ้า8ทิศทางด้วยนะครับเบาะหนัง8ทิศทางครับปรับไฟฟ้านะไม่ใช่ปรับมือนะครับ และอีก2อย่าง3อย่างที่ได้มาบอกเลยว่าคุ้มกับราคามากครับ คันนี้ซื้อมือสองคุ้มนะครับมาดูกันนะครับเข้ามานั่งแล้วนะครับไมล์แค่แสนเดียวด้วยนะครับไมล์แค่แสนเดียว ไมล์แค่แสนเดียวนะครับปกติเป้เจอจะเจอ 2-3 แสนเลยนะครับซึ่งคันนี้บอกเลยว่าใช้น้อยครับดังนั้นครับ 339,000 จ่ายแล้วคุ้มครับลูกค้าผ่อน 6,000 กว่าบาทเบาๆเงินเดือน 13,000 15,000 ซื้อได้คนเดียวจบนะครับ สามารถจะฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับนะกุญแจอยู่ในระยะแล้วมัน นะครับนี่มันสตาร์ทได้แล้วเห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้เห็นนะครับ ถ้ากุญแจอยู่ในระยะสตาร์ทได้มันก็จะบอกให้ฉลาดมากนะครับสตาร์ทได้แบบนี้ครับได้เป็น push start นะไม่ใช่กุญแจไข กดเลยครับ สตาร์ทแล้วนะครับกระจกเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าและยังมีนะครับ cruise control มาให้นะครับตัวล็อกความเร็วนะครับติดมีมาให้ด้วยนะครับโคตรคุ้มกับราคาเลยนะครับคุ้มมากคันนี้ใครได้ไปคุ้มเลยนะครับ มันก็จะขึ้นที่หน้าจอแบบนี้เห็นไหมครับ คุ้มเลยนะครับจอเรืองแสงแบบออดิตอนนะครับ และป้ายเปลี่ยนของเหลวก็เปลี่ยนมาแล้วเห็นไหมครับนี่116,000 โลนะครับก็เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันคูน้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาครบนะครับก็บอกเลยว่าเดิมคันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับปรับระดับได้นะครับสูงต่ำนะครับดึงเข้าดึงออกแบบนี้สี่ทิศทางครับ ออปชั่นให้มาครบเครื่องและไม่พอครับ FM AM มีให้ครับ มีให้ครบนะ CD ก็ใส่ได้นะครับนี่เห็นไหม พอ กล้องหลังอ่ะกล้องหลังมีไหมเป้นี่ไงครับกล้องหลัง ให้ดูก่อนผมให้ดูกล้องหลังก็มีนะครับชัดแจ๋วเลยนะครับและกระจกมองหลังเป็นแบบปรับแสงออโต้ให้ด้วยนะครับเปิดไฟแสงเนี่ยมันจะไม่แยงตานะครับ ถ้าปกติถ้าเป็นกระจกปกตินะมันจะแยงตาเราเลยอันนี้คือเดิมแบบว่าไม่แยงตานะครับสวยงามมากนะครับแอร์เป็นออโต้ดิจิตอลนะครับ ออโต้ดิจิตอลนะครับ เรียกว่าครบครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับการใช้งาน เบรกมือ manual เกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ มีที่เสียบ USB AUX มีให้ครบเหมือนกันนะครับรถบ้านนะครับใครสนใจแบบนี้โทรหาเป้ครับ 0947894848 เลยครับ มาดูห้องเครื่องกันบ้าง รถสวยจริงงามนะครับงามๆเลยนะครับเป็นอาทิตย์ที่น่าใช้นะครับเครื่องทนทนถึกถึก เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพเดิม ตัวเครื่อง Dual VTI นะครับ เครื่อง1,800นะครับ ไม่ใช่1,600นะ อัตราแรงต้นดีกว่าเดิมนะครับ ดีกว่าเดิมนะครับ สภาพสวย body เดิมครับ เป็นระบบเบรก ABS 4 ล้อนะครับ นี่ 1 2 3 4 นะครับ ถ้าเป็น ABS 2 ล้อมันจะมีแค่ 3 เส้นนะครับ มีท่อ 3 เส้นเท่านั้นนะครับ คันหน้าโครงสร้างครับทุกอย่างเดิมๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ คันหน้าเดิมรถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เกรด A รับประกันให้นะครับ นี่เดิมเดิมนะครับ 3L 3R อยู่ครบครับ นี่อยู่ครบนะครับ ไฟหน้าของแท้ไทยโคยโตะด้วย ไม่ใช่ไฟหน้าปลอมนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ แก้มเดิมเม็ดอาร์คชัดๆ เห็นไหมครับ เดิมนะครับ แก้มด้านในก็ต้องเดิมแบบนี้นะครับ ต้องเดิมเห็นไหมเนี่ยครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจรถสวยแบบนี้โทรหาเป้นะครับ ซีลต่างๆ เรียกว่าเดิม สติกเกอร์มอกรอยู่ครบเลย เดี๋ยวล้างสปาบอกเลยว่า ขาวนวลผ่องเลยนะครับ อันนี้คือยังมีมอมแมมปกตินะ เพราะว่ารถมันยังไม่ล้างสปาใดๆเป้ถ่ายให้ดูเลยว่ารถที่ซื้อเข้ามานะครับ มันเดิมจริงไหมนะครับ ก็ต้องตรวจให้ละเอียดแล้วนะว่ารถมันเดิมนะครับ ก็รถสวยๆแบบนี้นะครับ สนใจ add ไลน์สอบถามเป้นะครับ เบอร์ 0947894848 ครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ โทรหาเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 ครับ รถสวยพร้อมใช้อัลติสสวยๆนะครับ ตัวนี้เรียกว่ารถเดิมสภาพงามนางฟ้าเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ 0947894848 ครับ หรือนะครับ จะมาลอง test ได้ลองขับก่อนได้ไหมได้ครับ ไปมีถนนให้ลองขับนะครับ ลูกค้าทุกคนสามารถจะทดลองขับได้ฟรีนะครับ ไม่ได้คิดตังอะไรนะครับ ก็รถเดิมๆสวยๆคันนี้เป็นตัวเครื่อง1,800มีคันเดียว สเปค top top สุดๆครับ โทรเลย วันนี้ก็บอกเลยว่าห้ามพลาดผ่อน5,000 กว่า 5,000 ปลาย 6,000 ต้นนะครับ วันนี้ก็ขอตัวนะครับลาไปก่อนนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์ด้านขวามือนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ